เรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex ROM Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา 2,900 Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ 2,000 บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า เติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อย่างราคาสมมุติ 2,050 บาทกับ 2,000 บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า 50 บาทเนี่ยเราซื้อ 10 แพ็คเนี่ยก็คือ 500 บาท เราสามารถเอา 500 บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพร สวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ จะเรียกว่าไงอ่ะ มันเป็น shelter ที่เราต้องปลดรหัส ถึงจะสามารถเอาของได้นะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดกี่จุดนะ เท่าที่หมีเช็คตอนนี้มันมีอยู่ทั้งหมด 9 จุดนะครับ เดี๋ยวหมีจะ พาเพื่อนๆไปทีละจุดเลยนะครับ มาเราเริ่มมาจุดแรกนะครับ ก็คือ จุดสายบนตรงนาเวียนะครับ เห็นตรงหมีไหม เดี๋ยวหมีซูมให้ดูนะครับ จุดแรกจะอยู่ตรงหมีเลยครับ เห็นไหม เป็นอยู่ระหว่างกลางบาร์ฟ2อัน ก็ให้เพื่อนๆมาตามจุดหมีเลยนะครับ พอเพื่อนๆมาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นคำว่าล็อกไฟฟ้าเห็นไหมเพื่อนๆก็เข้าไปกดเลยครับ มันก็จะขึ้นรหัสขึ้นมา ก็ให้เพื่อนๆใส่ตามหมีนะครับ 3344 เห็นไหมครับ รหัสก็จะบอกว่าถูกต้อง เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปเก็บของได้ รหัสแรก 3344 นะ ทวนอีกรอบ เราก็จะได้ของนะครับ เอามาปลดนะครับ สำหรับคนที่อยากจะได้ของ เห็นไหมเพราะว่าปลดครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้หินดำด้วย แล้วก็จะสามารถที่จะปลด เนื้อเรื่องในแมปเนี่ยได้100แต่ของหมีอะ <laughs> หมีไม่มีเวลาเล่นนะ หมีไม่สามารถที่จะไปปลดได้ แต่เอาเป็นว่าเผื่อช่วยเพื่อนๆได้ มาเราไปดูในจุดของจุดที่2ต่อนะครับ เรามาในดูจุดที่2นะครับ จุดที่2ก็จะอยู่ตรงหมีเลยนะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นจุดไหมครับ ก็ยังอยู่ตรง บริเวณของนาเวียนะครับ เพื่อนๆก็กดซูมแล้วมาตรงหมีได้เลยนะครับ เห็นว่าจะเป็นจุดกลมๆตรงนี้เนาะ รหัสที่2นะครับ รหัสที่2ก็คือ 5972 นะครับ เดี๋ยวใส่ตามหมีเลยนะได้นะครับ 5972 อ้าว รหัสถูกอยู่แล้วนี่หว่า โอเค ใส่ตามหมีเนี่ยแหละครับ เห็นไหม มันก็จะปลด ต่อไปในจุดที่3นะครับ ให้เพื่อนๆมาตามหมีเลยครับ อยู่ตรงเขตของนาเวียอยู่นะครับเห็นไหมครับจะเป็นจุดที่อยู่ใกล้ๆกับบอสฟอสบอทนะครับ ให้เรา warp มาตรงหมีนะครับ เห็นจุดหมีไหม เนี่ย warp มาตรงนี้ครับ เห็นไหมเราแยกมิติแล้วก็มาฝั่งซ้ายเห็นไหมเนี่ย พอเพื่อนมาก็จะเจอตรงนี้นะครับ ก็ให้เราใส่รหัสต่อนะครับ รหัสของที่ว่าก็คือ 2202 นะครับ มันจะ รหัสผ่านถูกต้อง แต่ตะกี้มันบอกไม่ถูก งงเหมือนกัน เราก็จะได้เก็บ เปิดรหัสอันที่3แล้วนะครับผม ต่อไปในส่วนรหัสอันที่4นะครับ มาในส่วนของอันที่4นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาตรงเขตของแอสตานะครับ แต่ว่าไปฝั่งขวานะครับ เห็นไหมหลบภัย HT 201ก็พอว้ามาเสร็จวิ่งตรงมาหาตรงหมีเลยครับ พอเพื่อนๆมาตรงนี้เสร็จก็จะเจอน้องลินคุณป้าลินดานะครับ ก็ให้เราใส่รหัสนะครับ อ๋อใส่ตรงนี้ <laughs> รหัสที่ว่าก็คือ 1647 นะครับผม เห็นไหมครับว่ารหัสถูกต้องเราก็กดเข้าไปกดได้เลยนะครับ เราก็จะได้ทั้งหมดตอนนี้คือ 4 แล้วนะครับต่อไปในส่วนอันที่ 5 เราตามหมีกันมาเลยนะครับ มาในจุดที่ 5 นะครับ จุดที่ 5 ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวหมีซูมให้ดูเนาะ เนี่ยจากแอคต้าไปฝั่งขวาเห็นไหมครับ ที่เราเก็บตรงนี้ครับ ให้เรามาตรงนี้ต่อเห็นไหมให้ว้ามาตามหมีตรงนี้เลยเห็นไหมรอยแยกมิติสภาแล้วให้เพื่อนมาตรงจุดหมีนะครับ นี่ พอเราวาร์ปตรงนี้เสร็จเนี่ยให้เราพยายามปีนหอขึ้นมาครับ มันอยู่ตรงนี้นะ ทางค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงครับ ปีนตึกขึ้นมาเนาะ เราก็มาใส่รหัสตรงนี้นะครับ รหัสที่ว่าก็คือ 4753 นะครับ 4753 มันเขียนรหัสไม่ถูกต้องนะ แต่มันถูกปวดหัวว่ะ เอาเป็นว่าเราก็ได้นิวเคลียสทองมาอันนะครับ ตอนนี้เราก็จบไป5ต่อไปเรามาดูอันที่6ต่อนะครับผม ตอนนี้เรามาถึงอันที่6แล้วนะครับ อันที่6ก็มาตามหมีเลยครับ ให้เพื่อนๆวาร์ปมาตรง รอยแยกมิติภูเขาตอนใต้นะครับ เสร็จแล้วให้เราวิ่งมาทางตะวันออกเลยครับ บินมาก็ได้นะครับ เห็นปะตรงจุดหมีเลยแค่นั้นเองครับ ใส่รหัสก็คือ 1024 นะครับ 1024 รหัสผ่านถูกต้องโอเคนะครับผม ก็จบกันไปสำหรับอันที่6นะครับ ต่อไปอันที่7นะครับ ต่อไปนะครับเป็นอันที่8นะครับ ใกล้จะสุดแล้วนะครับเพื่อนๆ ให้วิ่งมาตามหมีเลยครับ เห็นไหมครับ จากจุดวาร์ปตรงรอยมิติที่เราเคยเก็บอันเก่าเนี่ยรอยแยกมิติลูมิน่าให้เพื่อนๆเดินลงทางทิศใต้ลงมาตามจุดหมีตรงนี้เลยครับ เห็นไหม เสร็จแล้วให้เรามากดรหัสก็คือ 7268 นะครับ 7268 รหัสผ่านถูกต้องโอซ่าโอเค ต่อไปก็เหลืออันสุดท้ายแล้วนะครับผม อย่าลืมว่าเปิดพวกนี้เราจะได้เม็ดทองด้วยนะ จะได้ไปเปิดกาชาฟรีๆด้วยนะครับ ต่อไปอันสุดท้ายอันที่9นะครับ ก็ตรงหมีเลยนะครับ ให้เราวาร์ปไปบริเวณขวาบนนะครับ เห็นไหมครับ ป้อมปราการอาเนลแล้วให้เพื่อนๆวาร์ปมาตรงจุดหมีนะครับ เห็นไหมจากป้อมปราการเดินมาตะวันทางตะวันออกแค่นั้นเองครับ เราก็จะมาใส่รหัสนะครับผม รหัสสุดท้ายก็คือ 8521 นะครับ จบสักทีนะครับ บอกตรงๆว่า หมีปวดกระบาลมากเลยนะ กับไอ้วิ่งหา 9 จุดเนี่ย ยังไงก็น่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยได้หินทอง ฟรีๆ 9 เม็ดเลยนะครับผม แต่บางจุดมันอาจจะไม่หินทองแต่ว่ามันจะได้เป็นเศษเหล็กก็เราก็มากดอะพอดีพอดีก็ประมาณ 10 อันเนาะ มีก็ขออนุญาต เปิดสุดท้ายไปเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ คือหมีจะได้นี่อยู่แล้วอะ 10 8 7 ขออนุญาตเปิดนี่ก่อนนะครับ อยาก ดูซิว่าหมีได้ชิปทองเป็นอะไรนะครับ โอ้โหวันเราต้องมาลุ้นกันหน่อยครับ อันนี้ก็เปิดเล่นๆนะครับ เผื่อ ทำให้เพื่อนๆลุ้นเล่นๆนะครับ ชิปทอง ขอซาเมีย ซาเมีย ซาเมีย ซาเมียจัง ซาเมียจัง ได้เนเมซิสว่ะ แต่ก็โอเคไม่เป็นไร หมีมีเนเมซิสอันหนึ่งอยู่แล้ว ใส่2อันก็ครบเซตแล้ว ต่อไปนะครับ ไหนๆก็ได้ตั๋วฟรีแล้ว ก็เอามาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับ 6 อัน เรามาเปิด 6 อันเล่นๆดูเผื่อจะมี SSR เนาะ ก็เนี่ยแหละคือได้กาชาฟรีมาก็เปิดเลยครับ ง่ายดี <laughs> ยังไงก็ SR SSR สักตัวเร็วลูก SSR สักตัว ความพยายามไม่สูญเปล่า โอ้ยเฮ้ย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย 8521 หมดจะ <laughs> อันสุดท้ายแล้วครับเนี่ย 6 แล้ว เร็วมากครับ วิ่งหา โอ้โห กว่าจะทำ กว่าจะหาครบเนี่ย เกือบ2 ชั่วโมงนะ โอ้ หมดแล้วครับผม เอาเป็นว่าก็ไม่ได้อะไรครับ ก็ได้ชิป เนเมซิจังนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่อุตส่าห์มาติดตามนะครับ อยากให้หมีทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับTower of Fantasy ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube ได้นะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเปิด ที่ไปหามา 9 ชิ้นเนี่ยได้นิวเคลียสทองเนี่ย ก็ขอให้เพื่อนๆเปิด SSR ทุกคนนะครับ แล้วเจอกันนะครับ